สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็พายุโซนร้อนกำลังถล่มพิษณุโลกนะครับ ในเขตอำเภอเมือง พายุ พายุละโคมกระหน่ำ ครับหมาเหมอวิ่งมาแล้วครับ เศษใบไม้ใบหญ้านะครับ ปลิวว่อนแล้ว ดูแล้วต้นมะขามใหญ่ ดูครับต้นมะขามใหญ่ เอาเลยครับ ต้นฝักกาครับ โอ้ขยะมาแล้วเติมมันเติมถ่ายไว้ครับ นะครับโอ้ลมแรงครับท่านผู้ชมดูครับ โอ้อย่าเข้าร้านกูนะ <laughs> จบการรายงานแค่นี้ก่อนนะครับ